สิ่งที่คุณจะต้องเก่งที่สุดในยุคนี้ก็คือการเป็นนักขายนั่นเอง และคุณจะเป็นนักขายได้ คุณต้องเข้าใจ สาม สิ่งนี้ หนึ่ง ก็คือการโน้มน้าวใจ คือการที่คุณเนี่ยชี้ให้เขาเห็นประโยชน์ เห็นคุณค่า เห็นสิ่งที่มันดีที่สุด สมมติว่าวันนี้คุณมีของที่มันดีมาก คุณรู้ว่าของชิ้นนี้ใครได้ไปนะ เขาจะได้รับประโยชน์สูงสุดเลยอะแต่คุณไม่สามารถที่จะโน้มน้าวใจ ไม่สามารถจะชี้ให้เขาเห็น ให้เขารับรู้ได้ว่าของที่อยู่ในมือคุณเนี่ยมันดีมากนะ แต่คนเนี่ยเขากลับไปเลือกของที่มันแย่ ถามว่าถ้าเกิดหัวใจคุณมันเป็นคนที่ให้จริงๆอ่ะ คุณอยากให้เขาไปได้ของอย่างนั้นจริงหรอ สอง การขายคือการแก้ปัญหาคือการช่วยเหลือเขา ช่วยให้เขามีความสุข เขาชีวิตเขาดีขึ้น ชีวิตเขาก้าวหน้าพัฒนา มันมีความสุข มีความสะดวก ความสบายขึ้น ถ้าเกิดของที่อยู่ในมือคุณเนี่ย มันสามารถไปตอบสนองสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้คนเขาได้ นี่แหละมันคือการที่คุณได้ช่วยเหลือเขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของหรือความรู้ที่คุณมีอ่ะ เอาออกไปช่วยเหลือคนเขา นี่แหละมันคือการขายที่แท้จริง และสาม การขายคือการให้ ให้ความรู้ ให้ปัญญา ให้เขาได้เลือกสิ่งในสิ่งที่ดีที่สุด ให้ความสุข ให้ความสะดวกสบาย ให้เขาได้มีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น การแก้ปัญหา การโน้มน้าวใจคือและการให้ ทั้งสามสิ่งนี้คุณต้องเอาออกไปก่อน แล้วสตางค์เนี่ยมันคือผลพลอยได้จากการที่คุณทำสามสิ่งนี้ไง เพราะฉะนั้นการขายไม่ใช่การมาพูดมาบอกเพื่อที่จะเอาสตางค์เข้ากระเป๋าอย่างเดียว แต่การขายในยุคนี้คือการที่คุณแก้ปัญหาให้เขา คุณโน้มน้าวใจช่วยเหลือเขาได้ คุณให้อะไรในสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์กับเขา ให้เขาได้รับความคุ้มค่ากลับไป นี่แหละมันคือการขายในยุคนี้ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีทั้งสามสิ่งนี้อยู่ในใจ อยู่ในความรู้สึก อยู่ในหัวสมอง อยู่ในความคิด อยู่ในจิตวิญญาณคุณนะ ต่อให้คุณขายได้ แต่คุณจะขายยังไงคุณไม่มีทางร่ำรวยขึ้นมาแน่นอน และสามเคล็ดลับที่คุณจะเป็นนักขายที่ดีในยุคนี้ได้ หนึ่งก็คือคุณต้องเก่งทักษะการพูด พูดยังไงให้คนเขารัก พูดยังไงให้คนเขาศรัทธา พูดยังไงให้คนเขาไว้ใจ แล้วอยากจะเข้ามาติดต่อธุรกิจกับคุณ นี่แหละมันคือการขายแล้ว เขาเรียกว่าการขายตัวคุณออกไป ต่อให้คุณมีของอะไร เขาก็ยินดีสนับสนุนคุณเต็มที่ สองก็คือทักษะการออกกล้อง เนี่ยออกกล้องเหมือนที่คุณกำลังพูดอยู่กับคุณเนี่ย ออกกล้องเพื่อที่จะให้เขาเห็นคุณ ให้เขารู้จักคุณเพราะยุคนี้หน้าคือแบรนด์ หน้าคือตัวแทนความจริงใจ ความเชื่อใจ ความไว้ใจ เพื่อให้เขารู้ว่าเขากำลังติดต่อธุรกิจกับใคร สาม คือเทคนิคการสื่อสารนำเสนอ ซึ่งทักษะเนี้ยมันก็มาจากทักษะการพูดที่คุณสามารถที่จะโน้มน้าวใจคน ชี้ให้เขาเห็นว่าไอ้สิ่งที่คุณมีเนี่ยมันดียังไง มันมีประโยชน์แค่ไหน มันช่วยชีวิตเขาดีขึ้นยังไง ช่วยแก้ปัญหายังไงให้เขาได้ นี่แหละถ้าเกิดคุณเก่งทักษะการนำเสนอนะ ไม่ว่ามีอะไรคุณก็ขายได้หมด เพราะฉะนั้นนะถ้าคุณเข้าใจคำว่านักขายการขายคืออะไร นี่แหละมันคือสิ่งที่จะหล่อเลี้ยงหัวใจของคุณ ให้มันอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข อยู่อย่างคนมั่งคั่ง อยู่อย่างคนมีปัญญา อยู่อย่างคนที่มีคุณค่าต่อโลกใบนี้ ฝากไว้ให้ทุกคนคิดค่ะ ครูเจน เกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน